เอาสาวๆลุ่มหนุ่มครับสาวๆลุ่มหนุ่ม
แกใช่ไหม หยุดกัน อะไรไม่ได้
เอาไปเก็บเลยเร็วให้ไวค่ะอ๋อจะตีจะเปิดศึกใช่ไหมจะเปิดศึกใช่ไหมเฮเตอร์กล้าเหรอกล้าเปิดศึกกับฉันเหรอ ใครจะมาเปิดศึกกับอีอีกมา
ไม่มา
ทำไมสงบศึกง่ายจัง เฮียแกล้งน้อง อลินอย่าไปยอมลูกอย่าไปยอมเฮ้ยอย่าไปยอมอย่าไปยอมเราเป็นผู้หญิงเราต้องสู้ลูก เอาเฮียก็ต้องสู้สิลูก อ๋อสาวๆลุมแกล้งเฮียเหรอคะ ระวังระวังเดี๋ยวเฮียล้มอลินไม่เอาปล่อยลูกเดี๋ยวเฮียล้ม เฮ้ยระวังระวังลูก ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเฮียปล่อยมือแล้วลินหงายหลังเลยนะคะ หงายหลังได้อะไรเราแล้วไปให้เฮียตีอยู่ทำไมเรา
โอ้พี่อยู่ Go away.
เด็กๆกำลังเขียนอวยพรวันเกิดให้พี่เจี๊ยบกันอยู่นะคะ
มีแปรงลบกระดาษไหม
มันใส่สลับข้างอ่ะเตอร์มันต้องเอาอีกข้างหนึ่งลบสิลูก <laughs> แล้วมันจะออกไหมล่ะ ต้องเอาสีดำลบลูก
อีผมไม่ได้ขนาดนั้นนะ
เฮียเตอร์ป่วยอะค่ะ เลยต้องนั่งแยก
Don't fear me with the phone.
เอาใหม่ใหม่ใหม่อ่ะโอ้เฮเตอร์นั่งกินคนเดียวน่าสงสารมากนั่งเหงา ป่วยใช่ไหมลูกพรุ่งนี้จะเดินทางแล้วยังป่วยอยู่ ประจำที่ประจำที่
โอเคครับโอ๊ยผมจะลงแล้วครับ
อันนี้เอาสลัดบ้างไหมลูกกินแต่พิซซ่าวันนี้ต้องกินผลไม้เยอะหน่อยนะ
โทรศัพท์อะไรคนหนัก
โทรศัพท์
อ่ะไป อ่ะร้องด้วยเดี๋ยวร้องด้วย ไม่เอาอยากฟังเสียงอลินร้องอ่ะอย่างนี้ไม่ใช่
เสียงเขา
สดสดอ่ะ อ่ะปิดเอานู่นดีกว่าเออเอาใหม่ดีกว่า ร้องสด
ไม่ได้
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอีร้องเองช่วยกันร้องโอเคไหมคะหนึ่งสองสาม Happy birthday เอาเร็วๆได้ป่ะเวอร์ชันเร็ว Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you อ้าวภาษาจีน ร้องเลย
加油快乐，加油快乐，加油快乐。
เย้ ไม่มีใครช่วยเลยไม่มีใครช่วยเลย ไม่มีใครช่วยเลยไม่มีใครช่วยเลยโอเคไหน
เอาออก
อลินยังไม่หยุดร้องเลยลูกอลินหยุดร้องลูกอลินยังไม่หยุดร้องเลยลูก
เอาใส่
อ่ะอลินอวยพรซิอลินอวยพร
อ่ะอลินอวยพรคนแรก
Can I eat the chocolate in the middle?
ใครมาเรียงกันก่อนเลย
Of course.
ไอ้ขอกินหนูอยาก
อ่ะยังไม่ได้อวยพรเดี๋ยวอลินก่อนแล้วเดี๋ยวเฮีย
มาเรียง
อ่ะ
อีค่ะหนูอยากกินช็อกโกแลตตรงกลาง
ได้ลูก
อ่ะลองให้พร
แบ่งกันคนละครึ่งแบ่งกันคนละครึ่ง
ให้พร อวยพร
เอออวยพรก่อนอวยพรให้อีเจี๊ยบก่อนอ่ะ เตอร์ก่อนก็ได้อ่ะ
Oh no.
อ่ะอลินก่อน
Youngest starts
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
แล้วก็
ลุยลุยเฮงโอเคขอบคุณค่ะ เตอร์ละลูก
ขอให้อีเจี๊ยบมีความสุขสุขภาพแข็งแรงรวยๆอยู่กับหลานๆเป็นนานๆ
โอ้โหโอยด้วยมีโอยด้วย
มีแต่ด้วยโอ้ลายลายอ่ะ
โอ้ thank you โอ้ thank you โอ้มันทำเองเหรอลูก อันนี้ของหนูทั้งสองอันเลยเหรอคะ โอ้
เฮียเตอร์ว่า
เฮเตอร์เหมือนที่เมื่อกี้พูดอะ
ไม่หยิบแต่เขียนแต่แค่สะกดผิด
ขอให้มีความสุขภาพแข็ง รวยรวยอยู่กันหวานไปนานๆอะไรอะเฮีย ขอให้มีความสุขภาพแข็ง รวย รวยรวยอยู่กันหลานหลานไปหวานหวานไปนานๆเฮียเตอร์เรียนอินเตอร์
ไหนอะขอดูหน่อย
สะกดผิดนะลูก
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่มีสติตอนทำ
อ่ะตาเจ๊เก้บ้างเจ๊เก้คะ
เจ๊มาหาอีใกล้ๆไปอีถ่ายไม่
อ๋อผมแค่แบบ
ก็ไปเอาขนม
ผมลืมเขียนดับเบิลสุกเข้าใจไหม
อ่ะมาอยู่กับอีก่อนไปมาอยู่กับอี
ใช่
ก็ไปเอาขนม
โอ้โห
อ๋อ
ยาวมากอ่ะ
ไปเอาถุงขนม
ขยายเลยได้ไหม
มันกอดคออี
Thank you ลูก ภาษาอังกฤษ
อู้ระวังระวัง
อ่ะแล้วไม่อวยพรสดๆเหรออวยพรด้วยสิลูก
ภาษาอังกฤษ ไม่ได้เขาสาวๆเขาแม่นี่อ่ะโอเคเราจะมากินเค้กกันแล้วใครอยากได้ชิ้นไหนจ๊ะ อันนี้ต้องแบ่งคนละครึ่งกับเฮียนะเพราะว่าเฮีย
โอ้มาด้วยของขวัญ
ขอแค่นี้ได้ปะ
ขอก่อนโอเคไหมลูก
ขอแค่นี้ได้ปะ
เนี่ย โอ้มีของขวัญให้อีเหรอมาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้ ให้อีจริงๆเหรอคะโอ้น่ารักจังเลยขอเลือกหน่อยลูกโอ้ถุงพญาไทด้วยแข็งแรง
น่ารักมากเลย หนึ่งสองสาม ดีจังเลยอ่ะ
ขอบคุณนะลูกโอ้ยต้องสุขภาพแข็งแรงมากเลยนี่ถุงโรงพยาบาลพญาไทค่ะ กินเลยได้ไหมหรือว่าเก็บไว้เป็นความลับ
กินได้เลยกินได้เลย
ได้ไหม ว้าวคุกกี
อันนี้อีเตอร์
้
คอปเตอร์ช่วยทำกับมี
จริงเหรอลูกน่ารักที่สุดเลย
Homemade cookie.
Homemade cookie by
อ่ะ
อีจอย
อ่ะ
and
อารินอารินมานี่อารินมาเอาของขวัญให้อีเจี๊ยบ
No or no,
โอ้อะไรก็มีของขวัญให้
มา
nothing.
อีเหรอคะ
ลงตรงนี้มา หนึ่งสอง สาม จะยืน น่ากลัวจริงเลยนะ
เอ๊ะขอได้ขอได้
ใช่
อ่าอันนี้
เรามีสีขาว
ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะคะทุกคน51แล้วค่ะหนูเท่าไหร่คะ16 51ค่ะ เย้